เห็นบั้งไฟแสนตั้งท่า 3 2 1 ไป อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟลอยไปนำลม ละลมลมลม ลมตีฝ่าดังมาทมทม ละละลอยลอยไป ตกวางใจให้อายหลุดลม สั่งหลายเที่ยวเว้าเที่ยวจม ลงคารม บ่สมคำจา นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ มื้อนี้พี่น้องค่ะ นายห้างขับรถให้นั่ง
เมื่อคืนในห้างก็ปีน
<laughs> เมื่อคืนนายห้างก็ปีนนั่งร้านค่ะ
ลำเพลิน
ไปถ่ายลำเพลินนะพี่น้องได้เบิ่งในเพจในหยังพี่น้อง ลงทุนคักนายห้างก็ยังว่า วันนี้เราก็จะไปซื้อของนะคะ ตอนเย็นเราก็จะไปคุยงาน ได้ยินข่าวว่าจะไปทำสัญญาเหรอ
มื้อไหนมัน เขาบ่ได้มื้อไหนล่ะ
พรุ่งนี้ใช่ไหม พี่น้อง
โชว์ โชว์ โชว์
เราก็จะไปเซ็นทรัลพี่น้องขา แล้วก็จะไปหาป้าแจ๋ว ป้าแจ๋วเอาโตเกียวมาลัดทาง วันนี้
เซ็ตสวยบ่
เซ็ตคนสวย
นั่งหลัง
สวยมาค่ะ ลูกคุณหนู
ลูกคุณหนูนั่งหลัง รถไม่ขยับเลย เฮ้ย ขยับแต่ข้างหน้านี่ ข้างหน้ามันนิ่ง ข้างหลัง
ข้างหน้าเด้งดึกดึกดึกมา
ใช่ แต่ว่าเจ็บคิงมากเลยตื่นมา เพราะว่าเมื่อวานเล่นบานาน่าโบ๊ท
เมื่อคืนบ่
เจ็บคิงจริง โซฟาแบบสุดฤทธิ์
ไปดูนะคะว่าวันนี้เราจะพาไปทัวร์ที่ไหนกันบ้างนะคะ อาจจะไปกิน อาจจะไปช็อป
แล้วน้องเอ็นไม่ได้ไงนะ มันเป็นบอกว่า
มันเอ็นไม่ได้เหรอ
นั่งตรงสุดทาง
ร้องเพลงมาสุดทางบ่พุทเตอร์
แม่น เขาร้องเพลงมาสุดทาง
จะร้องเพลงหยัง
หลายเพลงอยู่ เขาร้องเพลงหลายเพลงแฮง
ร้องกันนะ
เขาร้องเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนทอง เขาร้องว่า
ร้องสุดเพราะหรือเปล่าเนี่ย
เอาอยู่สู่ทอนใจหำหอนยืนน้ำตาไหล บาดพ่อขึ้นท่อนเร็วข่อยว่า สายลม เอา
<laughs> ไปคนละเพลงแล้ว
ว่าคือว่า เห็นบั้งไฟแสนตั้งท่า 3 2 1 ไป ไม่อีกก็หัวบาดเนี่ย
เอาลองไม่จบทันที่ล่ะ
เห็นบั้งไฟแสนตั้งท่า 3 2 1 ไป อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟลอยไปนำลม ละลมลมลม ลมตีฝ่าดังมาทมทม ละละลอยลอยไป ตกวางใจให้อายหลุดลม สั่งหลายเที่ยวเว้าเที่ยวจม ลงคารม บ่สมคำจา นะคะ เออ เพลงอะไรก็ไม่รู้ค่ะเอาออกจากหัวไม่ได้นะคะ โอ้ย หัวจะปวดนะคะ เมื่อวานนี้ก็ทั้งร้องทั้งขี่เจตสกีนะคะ จะบ้าตายตื่นเช้ามา โอ้ยปวดคิงไปหมดค่ะ อะไรสุด
เอ๋ว่าเดี๋ยวพี่มูหัวเนาะ
เออ เส้นหัว
ไม่เอ
ก็เรื่องหัว
ไม่เอเศร้าอย่างหัวไม่เอเศร้าอย่างนอนเลยค่ะ ไม่เอเศร้าอย่างนอนอย่างนอนอยู่บ่ นิดนึงอยู่มาเขาจะเล่นตลกให้เบิ่ง <laughs> เนี่ยว่าสิถามไปเอ
เรียนตลกมาสุดทางมาสั่นพี่น้อง โอเคนะคะ ก่อนเราจะไปเดินนะคะ ก่อนเราจะไปไหนเราก็มากินก่อนนะคะ
เติมพลัง
เติมพลังอีกแล้วพี่น้องครับวันนี้ก็คงถูกใจคูเตอร์
ก็ขอยืมก็แล้วกันค่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหม
นี้ ก็สั่งมาอีกประมาณ100ถัง
พูดเลย
ปลาชัน
สั่งอะไรพูดเตอเด้อ
ปลาชัน
เป็นหมดเด้อ ปัญหาเลยได้จ้ะ พูดเตอร์กดไหม
บอกกดนั่งมาไปเลยนะ
เออกูซื้อเราอยู่นี่เนาะ
ตั้งค่า 3 2 1ไป
น่ากินมากเลยนะคะ
เลิศ เลิศ
ฉ่ำมากเลยนะคะ
อะไรไหมพูดเตอร์
เอาสมกันเลิศ มันลงตัวมากบอส
มันลงตัว
ขออ้วนหนึ่งวันนะคะ
อุ้ย อ้วนมาทั้งชีวิต เดี๋ยวขออ้วนมือเดียวครับ
เขาเพิ่งอ้วนเขาเพิ่งอ้วน
เพิ่งอ้วนเพิ่งอ้วนแม่ขออ้วนหนึ่งวัน แต่ที่เมืองใบมันใช่หรอ
เคยชิมแล้ว
หอม
พยาบาลแล้วมากกว่า
อีหลีบอก
เหมือนใบอันที่เราอยู่อันอยู่ทุ่งนาบ้านเราไหมคล้ายๆที่เป็น
ใบ นั่นแหละ
คนๆน่ะ
กินนะพี่เตอร์
นะคะ
อุ้ยอันนี้เจียว เจียวแต่เจียวเจ้าบะซัง
บอก พยาบาลหรือเปล่า
เออ
เรารอก่อนนะคะ
อันพูดตัวสั่งบ้านมาเฉยๆอย่างที่
น่าจะเป็นอันที่บอสสั่งมาเมื่อกี้
อุ้ยไปกินปิ้งเนยกับฉันเมื่อนั้นสั่งอย่างละ20 อัน
สั่งเถอะว่าเขาจะบังหนาว
เจ้าของร้านจากยิ้มจนกลายเป็นหน้าบูด
ไปกินร้านนี้ยังก่อนอีกวันหนึ่ง
อุ้ยสิ
บอส
อุ้ยเราเถอะ
จังได๋บัดเอาขึ้นจังได๋บัด
พี่
ก็ดีกันดีจีว่า มัน
มันไม่เห็น มันไม่เห็นนะครับ
มันบ่เห็นหยังค่ะ
เที่ยว
เอาขึ้นไปได้จ้ะ
อ๋อ คืออย่างนี้นี่เอง บริษัท
ซุปขาวไป
ซุปของฉัน
ซุปนี่ก่อน
แม่สั่งกิมจิมา
ไม่เอานี่ไง อันนี้
ก็ยังไม่มา
อุ๊ คุณเตอร์เฮ็ดแล้ว คุณเตอร์เฮ็ดแล้ว
จะมาไก่นะ
จะมันเตอร์ครับ
อันนี้มันอะไร
ของฉัน
มันบดแม่ อันนี้ของใครครับ ยำผักรวม
ของใคร
ของฉัน
ยำแซลมอนกับยำปูอัด เฮ้ย มันคืออะไรอะ หอยนางรมกุ้ง เพื่อสั่งเป็นตัว
เป็นตัวเล็กนะ
ตัวเล็ก
เจ๊สั่งมายัง ไปเยี่ยมไหม โอเค
จะลองเข้าด้วย
ก็เหลืออยู่ ข้าวอะไรครับ
ไปสั่งดีกว่า สั่งไม่ใจดี
อะไรใคร อันนี้ใคร
ฉัน
ลูกกูเตอร์เหรอ เอา กิมจิใคร
เอาไม่ใช่ อันนั้นอะไรคุณเตอร์
ไข่ปลาไออันนี้ใคร
ของฉัน
ตอนนี้